อ่าสวัสดีครับทุกท่าน อ่าเชฟโรเลตออปต้าปีศูนย์สี่นะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์หนาวนี่ใช้คำว่าแอร์หนาวนะครับผม สภาพภายนอกดีมากภายในดีกว่าภายนอกอีกนะ ภายในดีกว่าไม่ใช่ดีกว่าภายนอกนะอ่ะนะครับผมก็ คันนี้ข้อดีคือได้เป็นเกียร์ธรรมดานะผมได้ความประหยัดแล้วก็แรงบิดที่ ทันใจนะครับผม ขึ้นคงขึ้นเขาสบายแล้วใช้แก๊ส แอล พี จี หัวฉีดของฮาน่าด้วย นะครับผมไปย้อนดูคลิปแรกได้ผมเปิดฝากระโปรงให้ดูแล้วนะครับผม แล้วก็คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนไฟหน้ามาใหม่นะครับผมโคมใหม่เลยกลางคืนเนี่ยไฟสว่างมาก ไม่ใช่ขัดนะผมเปลี่ยนโคมใหม่เลยนะครับ อืม แล้วก็ เอ่อมีอะไรอีก รับประกันคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยครับเพราะว่าหนึ่งภาษีไม่ขาดครับ อ่าเอกสารมีพร้อมโอนหมดเลยนะครับผมทั้งหมด แล้วก็ เอ่อ คือคันนี้ใครได้ไปผมบอกตรงว่าคุ้ม นี่เปิดข้างหลังกดตรงนี้นะผมมันเป็นแบบไฟฟ้า นี่กด ทีเดียวก็เปิดแล้วครับผม นี่ด้านหลังนะครับอ่านี่เปิดด้านหลังมาแล้วนะครับผม ด้านหลังก็จะมี ยางอะไหล่นะผมเพราะติดแก๊ส แอล พี จี แบบถังโดนัทอยู่ข้างล่างอย่างเนียนนะครับผม อ่าส่วนอย่างอื่นนี่ ก็ตามตามที่เห็นทุกท่านอันนี้ไม่ได้ให้ยางอะไหล่แถมไปให้นะครับผม มันเป็นของรถอยู่แล้ว บางมากฝากระโปรงฝั่งนี้ อย่างกับสังกะสี อ่ะนี่ด้านข้างนะทุกท่านด้านข้าง ลองโฟกัสไปอ่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ทั้งสี่บานนะครับผมแอร์หนาว ล้อเดิม นะครับผมสีเนี่ยก็อาจจะมีเนี่ยตาม ตามอายุมันนะครับผมแต่ว่าภาพรวมเนี่ยคือสวยสวยมากอ่ะยังเงางามอยู่ เป็นแบบ soft touch ด้วยนะครับผมนี่ด้านหลัง นี่ครับผมเอาผ้ามาคลุมไว้เพื่อความเรียกว่า รักษาดูแลรถอย่างดีครับผมเจ้าของเนี่ย เพราะว่าเบาะข้างในอันเดิมเนี่ยไม่มีขาดนะผมเนียนๆนะครับคันนี้อ่า ฝ้าเพดานอะไรเงี้ยก็ สภาพดีนะครับผม ตรงประตูปิดแน่นหมดนะผมเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้หมดนะครับผมกระจกข้างปรับไฟฟ้าใช้งานหมด เกียร์ธรรมดานะครับผม อ่า อ่า safety belt ใช้งานได้นะครับผมไฟเพดานทั้งตรงกลางข้างหน้าเปิดติดหมดนะผมแถมกล้องวงจรปิดเฮ้ยไม่ใช่ กล้องหน้ารถไปด้วยนะผมแต่ผมว่ามันไม่ค่อยชัดหรอกรุ่นเนี้ยแต่ก็แถมไปให้นะผม แล้วก็เนี่ยดูดิเกะเกอะเปิดใช้งานได้หมดนะผมสมุดเล่มเดิมของรถอยู่ครบหมด อ่ะ ก็ถือว่า เป็นรถที่พร้อมใช้งานราคาโคตรตกใจนะผม ที่ปัดน้ำฝนนี่ใช้งานได้ฉีดน้ำออกหมดทุกอย่างนะผมใช้งานได้หมดทุกอย่างจริง อย่างที่ผมบอกได้เกียร์ธรรมดานะผมก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องเกียร์พังซ่อมเกียร์กันเป็นหมื่นนะผมเพราะเกียร์ธรรมดาถ้าใครขับเกียร์ธรรมดาพังนี่มันก็ ไม่ต้องขับรถแล้วผมว่านะ ครับก็อ่ะคันนี้นะผม Chevrolet Optra ขับดีกว่า Vios อีกอ่ะจริงๆ ถ้าเทียบกันในปีเดียวกันนะผมราคาถูกกว่า ครึ่งต่อครึ่งนะผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับคันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมมาร์ทคันนั้นยังขายเป็นแสนตามตลาด นะผม อ่าอย่างบางคนบอกว่าเชฟรุ่นนี้เนี่ยโอ้ยถูกกว่านี้ก็มีก็มีครับแต่ว่าสภาพเป็นไงคือรถมือสองราคามันขึ้นอยู่กับสภาพ ถ้าหาของถูกกว่านี้ก็ก็ก็รับสภาพได้ก็ตามนั้นแต่ว่าสภาพแบบนี้ กับคันนี้ราคานี้ผมว่าราคาต่ำกว่าคุณภาพด้วยซ้ำคุณภาพเนี่ยสูงกว่าราคาคันนี้นะครับผม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทรมาได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่าน